สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็จะพามาชมแผนที่ Olympus ที่ได้รับการปรับมาแบบเยอะมากๆในซีซั่นนี้เผื่อใครแบบผ่านไปผ่านมาแล้วอยากรู้ว่า Apex ในซีซั่นนี้ map มันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนไปบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย สำหรับใครที่เล่น Apex Legends อยู่แล้วต้องการเติมเหรียญผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมเจ้าใหญ่สะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้บริการมาแล้วมากกว่า หนึ่งแสน ออเดอร์ แถมตอนนี้เขามีโปรแรงเติมคุ้มลดหนักสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเติม Apex Coin อัปเกรด Battle Pass หรือจัด skin สวยๆจาก Collection Event ต่างๆ ได้แบบโคตรคุ้มไม่ต้องจ่ายแพง นอกจาก Apex แล้วก็มีเกมอื่นๆให้เติมอีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น Valorant พับ จี Call of Duty และอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน บริการดีบริการไวใส่ใจลูกค้าต้อง Termcodegame เท่านั้น และก็อย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี แซด ศูนย์ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้อก็อย่าลืมใส่โค้ดกันนะครับ แต่ก่อนจะไปเนี่ยผมก็ขอแนะนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะกับพื้นที่บางจุดสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะสำหรับเกม Apex ก็คือใน map Olympus ตอนเนี้ยมันจะมีพื้นที่ที่เราสามารถแบบตก map ได้ แล้วมันจะลอยตัวขึ้นมาเอง หรือก็คือเราจะไม่ตายจากการตก map นั่นเอง ซึ่งจะมีอยู่ สี่ ที่ สี่ จุดด้วยกัน ซึ่งจะสามารถสังเกตได้จากตรง map แล้วก็ minimap เลย มันจะเป็นตรงที่มีพื้นที่สีน้ำเงินเข้มๆตรงนี้เลย ที่เวลาเราเดินตก map ไปแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะลอยกลับขึ้นมาเอง นั่นเอง ส่วนตรงที่เป็นพื้นที่สีฟ้าๆขอบปกติอย่างเงี้ยก็คือสามารถตกตายได้เหมือนเดิม จะไม่มีเอฟเฟกต์ลอยตัวขึ้นมาให้ก็ระวังกันไว้ด้วยละกัน งั้นก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปชมเมืองที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงในซีซั่นนี้กันเลย เมืองแรก Summer University หรือก็คือ Town Takeover ของ Horizon นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเข้าด้านหน้านะ ก็จะมีรูปปั้น สองคนยืนอยู่ ก็จะเป็น Horizon กับผัว Horizon หรือเปล่า อ่า แล้วนี่ก็จะเป็น มุมด้านบนโดยรวม โดยรวมด้านนอกก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านในตรงกลางที่จะเป็น ที่ drop ของพิเศษ พวก drop ของม่วงของทอง แอมป์ ตรงนี้ก็จะมีโอกาส drop ที่จะเยอะมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านในของพวกสามเหลี่ยมที่มันยืดออกมา ก็จะมีทางเดินลงไปด้านล่าง แล้วทางนี้ก็จะพามาออกตรงกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของศูนย์วิจัย เมืองที่สอง Gravity Engine หรือก็คืออดีตหลังคาแดง อ่าอันนี้โดยรวมด้านบนก็จะประมาณนี้เลยรอบๆ ก็ค่อนข้างที่แบบเป็นเมืองที่แบบซับซ้อนมากๆของอะไรเยอะแยะที่แบบเต็มไปหมด cover cover นี่ก็คือแม่งโคตรเยอะ เดี๋ยวก็ลอง zipline ไปตรงกลาง ตรงกลางก็จะประมาณนี้เลย มาอีกฝั่งแล้วก็จะประมาณนี้ ด้านบนก็ประมาณนี้ ส่วนด้านในอาคารหกเหลี่ยมนี่ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านในพื้นที่รอบๆ ค่อนข้างจะแบบอลังการมากๆเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางฝั่ง แฮมมอนแลบ อันนี้ก็จะเป็นด้านในอีกฝั่งหนึ่ง ทางไปเทอร์ไบน์ เมืองที่สาม Stabilizer ก็อยู่ทางทิศเหนือของแผนที่เลย อ่า ก็จะประมาณนี้เลยรอบๆ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นรอบนอกสุด อันนี้ก็จะเป็นด้านในเมือง ก็จะประมาณนี้เลย มีตรงกลางที่มี Gravity Lift อยู่ อันนี้ถ้าเกิดเข้ามาด้านในก็จะประมาณนี้เลย เมืองที่สี่ Dockyard ก็เมืองนี้แหละ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน หมู่บ้าน ที่มีเกาะลอยฟ้าอยู่ตรงกลาง มุมบนก็จะประมาณนี้เลย รอบๆก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เพื่อนบ้านคนไหนเนี่ย นี่เดินรอบๆก็จะประมาณนี้ ไม่ค่อยมีพื้นที่อะไรที่แบบเป็นพวกถ้ำพวกช่องพวกอะไรมากมาย ก็แบบบ้านก็คือบ้าน ปกติเลย ส่วนด้านในเกาะลอยฟ้าก็จะประมาณนี้ คล้ายๆกับตรงกลางของไอ้เนี่ยแหละ Gravity Engine หลังคาขาว หลังคาแดง ก็จะประมาณนี้เลย คล้ายๆกัน ก็หลักๆเลยเมืองใหญ่ๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลย สี่เมือง แล้วก็จะมีระหว่าง Hammond Lab กับ Turbine ก็จะประมาณนี้เลยตรงนี้ เหมือนถมดินเพิ่มขึ้นมาสองฝั่ง ให้มีถ้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้ำฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้เลย เดินเข้ามา ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งขวา แล้วก็เดินเข้ามาก็จะมีทางเข้าถ้ำไปโผล่ณจุดๆเดิม แล้วก็จะมีที่นึงที่เปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันก็คือ Grow Tower ก็เป็นการเอาไอ้ตัวหมุนๆออกไปจากตรงนี้ แล้วก็เพิ่ม Jump Tower ขึ้นมาแทนนะสำหรับตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านเล็กๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้เลย ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่แบบเปลี่ยนแปลงแค่แบบเล็กๆน้อยๆแบบเช่นเพิ่มหิน เพิ่มทางเดินตรงนี้มานิดหน่อย แล้วก็แบบมี cover cover เพิ่มเข้ามานะ ก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับการเปลี่ยนแปลง Olympus ในรอบนี้